เอาละสิครับทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเหล่า CatNap ทั้งหลายต้องเจอกับเครื่องบีบ เครื่องปั่น และเครื่องบด
พี่หนุ่ยกดเองนะผมไม่ได้รู้เรื่อง
ไปละ
จะมี CatNap ตัวไหนสามารถรอดไปได้ไหม เราไปหาคำตอบพร้อมกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณต่อตอร์ปิโดครับผม
อ๋อ
ฮะ
นี่ ช่างไม้เอาโอ้โหนี่ช่องดังเลยเนี่ยต่อตอร์ปิโดเนี่ยสวัสดีครับผมหนุ่ยกันเชียงนะครับผมคุณกระ
พี่หนุ่ยกันเชียงเหรอ
นี่เจ้าหมีนี่อุ้ยตัวจริงโอ้โห
ใช่แล้วผีปากแจ๋วด้วยพี่หนุ่ยเดี๋ยวนี้ตีนกาขึ้นนะพี่หนุ่ย
ก็ 40 กว่าแล้วครับ
นี่เจ้าหมีมีสื่อมาสัมภาษณ์พวกเราอะ
แต่พี่หนุ่ยตัวจริงนี่ตีนกาขึ้นนะพี่หนุ่ย
เราจะไปว่าเขาได้ยังไงเล่านี่ก็เอาไม้จ่อจังเลย <laughs> อะไรเนี่ย
ช่างไม้ระวังระวังตกอุ้ยนั่นเบนดี้นี่อุ้ยโอ้โหตัวจริงเลยนี่คุณกำลังถ่ายคลิปกันอยู่ใช่ไหมเนี่ยน้องๆหนูๆก็อยากเห็นกันมากเลยเนี่ย
ตอนแรกก็จะถ่ายคลิปแต่ลืมเอากล้องมาก็ไม่รู้จะถ่ายยังไงแล้วเนี่ย
เออขอยืมกล้องหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ อ๋อ
ขอยืมตัวเลยยืมตัวมาถ่ายงานเลย
เออยืมหน่อยนะ
กราฟเฟอร์โอเคไหมช่างไม้อะโอเคป่ะให้เขายืมไม้นะอ๋อโอเคครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะทำการสัมภาษณ์ข่าวไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยโอ้โห อุ้ยนี่มันเจ้าตัวอะไรเนี่ยครับ
ตัวนี้เรียกว่า
อันนี้เหรอ
CatNap นี่เดี๋ยวเราจะเอา CatNap เนี่ยเข้าไปหย่อนตรงนี้นี่ดูหย่อนลงมา
ใช่ CatNap ใช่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 เราจะทำการทดลองเอา
วึง
CatNap มาหย่อนเนี่ย
อ๋อเดี๋ยว
เนี่ย
หย่อน
อันนี้เข้าข่าย ทารุณสัตว์หรือเปล่าเนี่ยครับ
ไม่
มัน
มันไม่ใช่สัตว์มันไม่ใช่สัตว์มันเป็น
เป็นสัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดกินคน
อ๋อ
ใช่เจ้า CatNap นี่คือสัตว์ประหลาด
ใช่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 พี่อย่าดราม่าดิพี่ดราม่าทีไรผมเดือดร้อนเลยเนี่ย
เออ
อุ้ย
ใช่อะดราม่าสิ
อุ้ย
ดูตรงนี้นะดูตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเราจะกดบทเข้าไปดูไปเลยเอาละ
พี่ ดูการทดลองดิ
ดูนี่คือการทดลอง โอ้โห
ใช่ เบ้
โอ้โห
บุ้ยเลยใช่ไหมบุ้ยเลย
นี่หายไปแล้วดู
โอ้ย
ใช่ตัวหายเลย
มายากล โอ้โห ช่างไม้ออกมานี่ก่อนไปขวางทางเขาโอ้โหเสียงมันดังเกินตรงนั้นอ่ะ
ช่างไปตกลงไปแล้ว
เอา กดเลยกดเลย กดเลยเอาผมกดเองเอา
กดเลยกดเลยกดเลย
เดี๋ยวพี่หนุ่ยกดเองนะพี่หนุ่ยผมไม่ได้รู้
โอเค
ไปละ
เรื่องเลยนะไม่
เรียบร้อย
พี่หนุ่ยทำอะไรลงไป
อุ้ย ไม่ได้ตั้งใจดีครับอุ้ยตกใจหมดเลยกดเลยกดเลย
ตกลงไปแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจดีครับ
ถ้าตอนตอร์ปิโดพี่หนุ่ยเป็น
เป็นอะไรครับ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ฆาตกุย
โอ้โห
นี่
พี่หนุ่ยเป็นฆาตกุย
ครับผมขอบอกอะไรหน่อยจริงๆอ่ะผมตั้งใจจะเอามันลงไปอยู่แล้วเพราะว่าเดือนนี้ไม่มีตังค์จ่ายค่าเงินเดือนมันนะ
โอ้พี่ก็แค่ไล่มันออกมันก็ลงออกไปแล้ว
นี่
เอา
เดี๋ยวเราจะลองเอาแมวเนี่ยไปหลายๆตัวดู ดูนะ
ไหนลองนี้ให้แม่มันช่วยกันดัน
ลองเยอะๆลองเยอะๆอ่ะเอาเยอะๆเลยมะเอาเยอะๆมะนี่เป็นฝูงเลย
ใช่ใช่ใช่ เยอะเลยเยอะเลย
ฮึบเบดดี้ลุย
หมดเลย พี่
ปืดโดน
โอ้โห
เจ้า เป็นไงหายไปหมดเลย เอา ลงไปทำไมแล้วโดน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 แล้วเจ้าหมีโดนแล้ว
กดเลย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 โอ้โหนี่เลยเราจะทำการดูแผน โอ้โหอุ้ย หมีแบนอุ้ย
ไว้อะไรให้กับหมีด้วยครับ เอาละตัวต่อมาเป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับนี่เดี๋ยวเราจะลองเอาลงเข้าไปดูฟืบ
ลงเข้าไปเลยตัวแรกบีบเลย
ดิดูซิว่าจะบีบได้ไหมเมื่อกี้ตัวเล็กนะ เฮ้ไปแล้วอืดโอ้
ใช่
โอ้โหแบนไปแล้วแต่ไปเลยครับอันนี้คือช่วงที่2นะครับผมทำไมตัวมันใหญ่ขึ้นนะครับคุณหมี
ใช่
มันกินจุมันก็เลยตัวใหญ่
นี่ต่อไปลอง2ตัวมั้ยอ่ะ 2ตัว
ใช่ใช่ใช่
สัก2ตัวลองดู ดูซิจะบดได้ไหม
ไหน ไหนจะบดได้ไหมจะบดได้ไหมเอื้อ
อ่ะท่านผู้ชมมันยังไม่สะใจใช่ไหมครั้งนี้เอาไปให้หมดเลยฮึบ
เร็วๆมาให้หมดเลยมีเท่าไหร่ออกมาให้หมด
นี่อ่ะ
ช่องนี้คุณภาพปีศาจจริงๆเลยท่านผู้ชม
นี่ ใช่ หมดเลย เฮ้ยเอ้าเฮ้ยไม่ติด โอ้โห สวยงาม
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเป็นดี้ครับคุณต่อตอร์ปิโดครับผม
ไหนลองเปิดดูดิ
จริงเปล่า
ไหนเปิดดูซิว่าได้ไหม
นั่นไง
เป็นนี่แกไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
โอ้คุณหมีคุณต่อตอร์ปิโดคนดังโอ้โหคนดีคนเดิมเลยสองคนนี้
คือยูทูบเบอร์เวลาเล่นอะไรก็ต้องเล่นอย่างนี้แหละเล่นแข็งๆ
ใช่แล้วแกจะลงไปอีกรอบไหมล่ะ
ใครจะลงไปไหมล่ะจะได้ดราม่า
แกลง เอาล่ะครั้งนี้เราเปลี่ยนแมปกันนะครับตอนนี้เจ้าแมวม่วงเนี่ยเปลี่ยนเป็นฟันแหลมแล้วเดี๋ยวเราจะทดลองเอาไปตัวหนึ่งก่อนลงไปจะเป็นเครื่องปั่นนะเจ้าหมีเห็นเปล่า
เห็น
มานี่มานี่แกมากดตรงนี้นี่กดสีแดงเฮ้ยพูดผิดสีเขียวสีเขียวใช่
ตรงไหน
นี่ไงหมุนแล้วอุ้ย หายไปเลย
ไหนดูดิทำไมมันปั่นแรงจัง
อ่ะไหนลองโยนแบบปั่นๆดิถ้าโยนลงไปแบบปั่นๆ โอ้ CatNap CatNap เจ้าหมีโยนเจ้าหมีโยนไว้
โยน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 
โยนลงไว้โยนไว้นั่นแหละโยนแบบปั่น
นี่ไง
เฮ้ยเมื่อกี้มันหมุนอยู่เลย นี่กระเด้งแล้ว
ปั่นมารวมกัน
ปั่นปั่นสักพักเครื่องเสียนะครับ <laughs> เครื่องเสียดีดีเอาดีมา จุ๊บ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  โอ้ เต็มเต็ม งาโอ้โหอ่ะหยุด ถึงนี่เจ้าหมี
อะ
เป็นไงเครื่องนี้สุดยอดวะ
โอ้สุดยอดไปเลยปั่นกระจุยกระจายเลยเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวลองตัวใหญ่ปะล่ะ
ได้ตัวใหญ่มาเลย
เอาล่ะครั้งนี้เรามาลองแมวม่วงตัวใหญ่กันบ้างดีกว่านะครับว่าเครื่องบดอันนี้จะใช้งานได้ไหมอ่ะลงไปเจ้าแมวม่วงตัวนี้ไม่ยอมลงเอาตัวนี้แล้วกันนี่ลงมาแล้วแล้วเราก็ไปกดสวิตช์ ปึ๊บเรียบร้อยโอ้โห
Oh my god.
บดไปต่อหน้าต่อตาเลยนะครับแล้วก็เราก็เอามาใส่เอาตัวนี้มาแล้วเบนดี้เอามาไป <laughs> อุ้ย มันเคลื่อนไหวแล้ว มันไม่ยอมมันไม่ยอมเราต้องจับมันเราต้องจับมันจับมันลงจับมันลงเร็วเดี๋ยวมันจะหนี เดี๋ยวมันจะหนี มาดิมาดิแกจะไปไหนแกจะไปไหน โอ้นั่นแหละเบนดี้เอาไป จึ๊บตัวนี้โยนลงมันไปเลย โอ้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย แมวม่วงตัวใหญ่นะครับเราแก้แค้นได้สำเร็จโอ้โหเป็นไงเครื่องบดอันนี้พร้อมปล่อยระเบิดซ้ำนะครับเอาละนี่คือร่างอีกร่างหนึ่งนะครับของเจ้าแมวนะครับแมวม่วง CatNap ซึ่งเป็นร่างที่มันสามารถปีนพวกตึกพวกอะไรได้นะครับเหมือนสไปเดอร์แมนเลยเห็นมาแต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์ไว้นะครับก็คือพระจันทร์อยู่ตรงนี้เป็นเสี้ยวเลยเห็นไหมโอเคเดี๋ยวเราจะลอง บดไปสักตัวมะลงไปเลย
ลองเลยเอามาบดเลยเป็นไงบ้าง
โอ
โอ้โห้
แหลกสลายในพริบตาเจ้าหมีเห็นปะ
ละลายเป็นช็อกโกแลตเลย
<laughs> แต่เจ้าหมีโยนอีกทีสิโยนอีกทีสิได้ปะ
อะไรนะนี่ละลายเป็นช็อกโกแลตเลย
โยนลงมา
นี่แน่เอาลงมาดิ
ยัง ปึ๊บไปแล้ว
นี่แน่
นี่อุ้ยเห็นดว้งตาด้วย
โอ ยหนักมากเลยนี่
เฮ้ยลอ งให้มันแบบวิ่งมาลองให้มันวิ่งมาวิ่งไล่เรามา
ลองให้มันวิ่งลองให้มันวิ่งมาดิเร็ว
ลองวิ่งมาสิวิ่งมาลงเองอ่ะได้ปะ เฮ้ยลงมาแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งมาปิ้
โอ้ยลงไป
วปิ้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 ว
<laughs> โอ้
ยังไงเฮ้ยตัวนั้นมันโอ้มันฉลาดมันฉลาด
ดี ดีไปให้หมดไปให้หมด
ฉลาดหรอฉลาดหรอฮะ
อย่า
เป็นไง
เฮ้ยรู้แล้วเอามาแบบเป็นฝูงเลยว่าแบบทั้งฝูงเราวิ่งมาเลยอ่ะ
ฮะ โอ้มาให้เป็นฝูงให้มันวิ่งมาเลยดีกว่ามา
เอาทุกตัวเลยทุกตัวเป็นฝูงเลยว่า
เร็ว ในเกมนี่เก่งจังเป็นไงอยู่ในโลกคีย์บอร์ดแกก็โดนฉันยำอย่างเงี้ยแหละบอกไว้ก่อนเลย
เอาละนี่คือทั้งหมดเลยนะครับเป็นกองทัพ CatNap นะครับดูมาทุกตัวเลยตัวเล็กตัวสองขาตัวสี่ขาแล้วก็ลากสุดยอดนะครับที่ปีนตึกได้มาดูกันว่ากองทัพนี้จะพ้นภัยเครื่องบดนี้ไหมมาเลยทั้งกองทัพเลย
มาเลย มาเลยไอ้พวกแมวมาเลยนี่
มาแล้วอุ้ยมาแล้วไปแล้ว
แกอยู่ในโลกคีย์บอร์ดแกก็แค่ขนมมาบอกไว้ก่อนเลย
นี่โดน ใช่โดนไปซะโดนไปซะ
เฮ้ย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 ไอ้นั่นมาจากไหนอ่ะเฮ้ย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 นี่มาดิแกทำแบบฉันไม่ได้หรอกบอกไว้ก่อนเลย
เฮ้ย เดี๋ยว เจ้าหมีลงไปเจ้าหมี เฮ้ย เฮ้ย นี่ลงเครื่องบดไป
บอกแล้ว
ลงเครื่องบด
หมดลงไปให้หมดลงไปให้หมดลงไปให้หมดเดี๋ยว่ก่อนอย่าทำอะไรเบนดี้
นี เป็นไง ว้าว
มันจะตบเบนดี้นี่เนี่ยลงไปเลยลงไปเลย
ดีลงไปเลยลงไปเลย
ลงไปยำให้หมดยำให้หมดตายแน่แกลงไปลงไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยมันมีตัวยื้อไว้อยู่มันไม่ตกไปมันยื้อมันยื้อ
นี่แน่ มันไม่ตกหรอมันยื้อเหรอยื้อเหรอ
มันยื้อเจ้าแมวยื้อเจ้าแมวยื้อ
ยื้อเหรอฮะยื้อเหรอ
ดี
ยื้อเหรอชอบยื้อเหรอฮะ
ดี
ลงไปเลยลงไปปีเกียร์เนี่ยยื้อเหรอฮะ
ดีไม่ ดีดี ดี ดีดีอุ้ยอุ้ยมันตดมามันตด
ยื้อเหรอ ยื้อยื้อยื้อมันตดสีแดงด้วยดูดิว่าไอ้แมวตดไอ้แมวโตดนี่ไอ้ก้างไอ้ก้างไอ้ก้างไอ้ขี้ก้าง
มันตดเป็นสีแดง นี่กลางปลาทู
ไอ้ตัวนี้เอาหนักๆเอาตัวนี้ตัวหนักๆเนี่ยลงไปเลยนะ
นี่ลงไปลงไปนี่นะ
ลงไปให้หมดเหลือตัวสุดท้ายละเหลือไอ้เนี่ยผู้แข็งแกร่งแข็งแกร่งเหรอฮะ
เรียบร้อย
เป็นไง นี่ใช้ทุกอย่างใช้ทุกอย่าง ใช้ทุกอย่างของจีมอสเจอแกฉันจะใช้ทุกอย่างของจีมอสนี่แน่ก้างตายซะ
ลงไป นี่ นี่ไง เจ้าผี
นี่แน่สมน้ำหน้า
นี่พอเราอยู่ในโลกของ gmod อะไรอะไรก็ง่าย
ใช่เพราะฉะนั้นพวกแกพวกไปตายให้หมดเลย